ปัจจุบันเนี่ยกับที่ของเราเนี่ย
เจ้าของเดิม อยู่ติดกันค่ะ
ที่
เพราะว่า เราซื้อต่อจากเขามา
คุณอรุณฟังฟังคุณคุณคุณอรุณฟังสั้นๆนะ
อืม
ฟังฟังพยายามฟังก่อนนะ
ค่ะ
เพราะประเด็นพวกนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆอ่ะนะ
ค่ะ
เอ่อ ที่ที่คุณมีอยู่ปัจจุบันกับเจ้าของที่ที่เขาก็จะขายเนี่ยมันเป็นแปลงเดียวกันมาก่อนไหม
สมัยก่อนเป็นแปลงเดียวกันค่ะ ตอนนั้นยังไม่มีโฉนด
ถ้าเป็นแปลงเดียวกัน ถ้าเป็นแปลงเดียวกันมาก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นทางจำเป็นนะนะถ้าเขาขายแล้วคนมาซื้อซื้อแล้วปิดทางอันนี้ฟ้องเปิดทางได้ครับคุณไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิที่สำนักงานอัยการจังหวัดราชบุรีครับไปได้จันทร์ถึงเสาร์นะครับให้อัยการเชิญนะครับคนที่จะปิดเนี่ยมาเจรจากันได้ครับยังไม่ต้องฟ้องใดๆทั้งสิ้นครับ
อืม
ค่ะค่ะ
โอเคไหมไม่ต้องฟ้อง
เราต้องไปพบด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ไปพบด้วยตัวเองครับใครจะไปพบแทนเราไม่ได้หรอกครับเราต้องไปเองครับ
ใช่ค่ะ
เอาแม่ไปด้วย
เออนะใครก็ได้ที่ไปกันคุยรู้เรื่องนะครับแล้วก็เชิญเชิญเขาไปอ่ะ
อาได้ค่ะ อืม ค่ะ
เชิญให้อัยการเชิญไปเอาชื่อที่อยู่คนที่ปิดทางอ่ะนะครับไปให้อัยการด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหนก็จะได้ทำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
หนังสือเชิญ
ค่ะ
เพราะว่าร้อยทั้งร้อยที่ถามที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายไม่มีใครอยากฟ้อง
อืม
ผมก็เลยตัดตอนซะเลยบอกว่าเอาละถ้าคุณจะแก้ปัญหาเหล่านี้นะไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์เขาปรึกษาฟรีไม่ต้องเสียสตังค์สิบนาทีไม่ต้องจ่ายพันหนึ่งสามสิบนาทีมาพบไม่ต้องจ่าย
ค่ะ
สามพัน บาท เอออันนี้ฟรีฟรีจริงๆนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
โอเค
เอาเบอร์
ค่ะ
ไหม
ไหมคะ มีเบอร์ด้วยนะคะ จดเบอร์ไหมคะ สะดวกไหมจดเบอร์เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โหลปากกากระดาษนะ
ศูนย์สามสอง เอาได้ค่ะโอเคค่ะ
ศูนย์สองสอง
อืม
เดี๋ยวสายต่อไปก็พร้อมเลยนะคะ คุณผู้ชมฝากคำถามใน nbt รวมใจได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยว